สวัสดีค่ะ Cocoa Doi นะคะ วันนี้เรามา ศึกษาเรียนรู้นะคะ Kombucha นะคะ Kombucha ถือว่าเป็นศาสตร์สุขภาพอีกมุมมิติหนึ่งนะคะที่ มีคนนิยมเนาะนิยม เพื่อที่จะให้ได้สุขภาพด้วยเรื่องของโปรไบโอติกนะคะโปรไบโอติกก็คือการจุลินทรีย์นะคะจุลินทรีย์เพื่อที่จะไปซ่อมแซม ระดับเซลล์นะคะระดับเซลล์เลยนะคะช่วยในเรื่องของระบบขับถ่ายให้ขับถ่ายคล่องตัวให้การดูดซึมอาหารสารอาหารที่ดีมีประโยชน์เนาะแล้วก็ช่วยชักล้างนะคะระบบลำไส้หลอดเลือดไขมันเบาหวานความดันอะไรก็ทานได้หมดนะคะเนาะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ ทีนี้ในเรื่องของ Kombucha เนี่ยมันเป็นเรื่องของ การหมักผักผลไม้ที่มีมานานมากเริ่มต้นจากที่ประเทศจีนนะคะถ้าเป็นแบบเอ่อทางฝรั่งฝรั่งก็จะเป็น เอ่อ แอปเปิล apple cider ใช่ไหมคะก็คือน้ำหมักนะคะน้ำหมักคล้ายๆกับไวน์แต่ถ้าเป็นคนจีนก็คือ เอ่อชาหมักนะคะชาที่หมักผ่านการหมักแล้วมาทำเป็นเครื่องดื่มนะคะแต่คนไทยเราก็ประยุกต์ใช้นะคะทั้งจีนแล้วก็ทั้งตะวันตกที่เป็นฝรั่งก็คือ เป็นการทำ น้ำหมักผักผลไม้แล้วก็ชานะคะชาก็ไม่ใช่ว่าชาที่คนจีนทานอย่างเดียวแต่เป็นชาที่เอ่อชากุหลาบอะค่ะชากุหลาบชาเก๊กฮวยเอ่อชาดอกไม้หรืออะไรก็แล้วแต่เท่าที่สามารถสรรหามาได้นะคะวิธีการจะคล้ายๆกันเลยเพียงแค่เปลี่ยนวัตถุดิบเท่านั้นนะคะวันนี้นะคะ Cocoa Doi เราก็เลยเอามา นำเสนอในเรื่องราวของการทำ Kombucha จากโกโก้นะคะ Kombucha นี่เราจะมีสองส่วนด้วยกันนะคะส่วนแรกเลยก็คือการทำ SCOBY นะคะ SCOBY S C O B Y นะคะ S ก็คือ symbiotic นะคะเอ่อ symbiotic community เอ่อ of bacteria and yeast ก็คือ symbiotic ก็คือเอ่อจุลินทรีย์สองชนิดขึ้นไปนะคะที่มา มาทำให้เกิดการเจริญเติบโตหรือว่าเพาะเลี้ยงนะคะให้มันเติบโต โดยอาจจะเป็นแบคทีเรียกับยีสต์ยีสต์หรือเชื้อรานะคะซึ่งแบคทีเรียที่ดี เชื้อราที่ดีนะคะก็จะก่อให้เกิดประโยชน์ต่อสุขภาพแต่ถ้าไม่ดีนะคะก็จะก่อให้เกิดมะเร็งอย่างเช่นอะฟลาท็อกซินที่มีในถั่วนะคะแล้วก็พวกราดำพวกนี้ค่ะแต่ถ้าเป็นราขาวๆที่เกิดจากการหมักอย่างเงี้ยค่ะมันจะดีนะคะโดยเฉพาะของโกโก้เราก็จะมีการหมักโกโก้ใช่ไหมคะ เวลาหมักเราก็จะได้น้ำโกโก้ น้ำโกโก้ก็คือไอ้ตัวนี้ค่ะ ตัวนี้นะคะ น้ำโกโก้วันนี้เราหมักโกโก้สองร้อยกว่ากิโลเราได้น้ำนะคะ น้ำที่เรา น้ำที่เราหมักแล้วเราไปรองไว้ค่ะ ซึ่งสะอาดมากเลยเราเรามีวิธีการทำก็คือให้ให้ได้น้ำนะคะ ได้เกือบประมาณ สองถึงสาม ลิตรนะคะ ตอนนี้เราเราได้แล้วประมาณสัก หนึ่งพันห้าร้อย ซีซีนะคะ เดี๋ยวแค่อันนี้แค่วันเดียวนะคะ ยังไม่ถึง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ เดี๋ยวพอครบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเนี่ยเราจะได้น้ำเยอะ เพราะฉะนั้นเราโกโก้ดอยเราก็เลยมานั่งคิดว่าจะทำยังไงให้มีมูลค่าเพิ่มเกี่ยวกับโกโก้นะคะ อันดับแรกค่ะ การทำ Kombucha นะคะ ก็คือเราจะต้องทำน้ำ SCOBY ไปก่อน ก็คือเพาะเลี้ยงจุลินทรีย์นะคะ การเพาะเลี้ยงจุลินทรีย์ตัวนี้ค่ะ มีวิธีการหลักการของมันก็คือเราจะใช้น้ำตาลค่ะ น้ำตาลอะไรก็ได้ค่ะเนาะ น้ำตาลอาจจะเป็นน้ำตาลอ้อย น้ำตาลเอ่อใส่แดง น้ำตาลขาว แต่ว่าเพื่อให้ได้สุขภาพแล้วก็แนะนำให้เป็นน้ำตาล น้ำตาลที่ ธรรมชาตินะคะ โดยเฉพาะของเราเราก็จะใช้น้ำตาลแดงนะคะ ใส่แดงเนาะ เราจะใช้น้ำตาลหนึ่งส่วนนะคะ น้ำตาลหนึ่งส่วน แล้วก็ใช้ เอ่อน้ำนะคะ น้ำโกโก้ตรงนี้ค่ะ สามส่วนนะคะ หนึ่งส่วนก็คือน้ำตาลนะคะ สามส่วนก็คือน้ำโกโก้ สิบส่วนก็คือให้ให้มันได้ค่ะ ให้มันได้สิบส่วนนะคะ ถ้าหนึ่งส่วนก็คือประมาณนี้นะคะ สามส่วนก็คือประมาณนี้ พอให้ได้เต็มสิบก็คือ คือเติมเข้าไปให้เต็มสิบอะค่ะ ก็คือน้ำต้มสุกนะคะ น้ำต้มสุกสะอาดนะคะ อุ่นๆ ไม่เอาร้อนๆนะคะ เพราะว่าแบคทีเรียหรือว่าจุลินทรีย์ที่มีอยู่ใน น้ำโกโก้ตรงนี้อาจจะตายได้นะคะ แล้วก็จะเป็นแค่น้ำอุ่นๆพอค่ะ อันนี้ก็คือที่เราทำเป็น Kombucha เราใช้ ใช้น้ำน้ำเมลอนนะคะ เราจะใช้น้ำเมลอนหรือน้ำอะไรก็ได้สุดท้ายมาน้ำที่สองนะคะ น้ำแรกก็คือตัวที่เราเพาะเลี้ยงเชื้อนะคะ พอเพาะเลี้ยงเชื้อเสร็จแล้วก็จะไป ไปใส่ในน้ำชา เดี๋ยวจะเดี๋ยวจะพูดต่อไปนะคะ เดี๋ยวอันนี้ขอชิมก่อน มันจะมีความซ่านะคะ ความซ่าความหวานนะคะ วันนี้เราจะทำสองแบบนะคะ แบบแรกเลยก็คือสำหรับคนที่มีน้ำนะคะ น้ำที่ได้จากการหมักนะคะ เราก็ทำไปเลยค่ะ ก็คือเราจะใช้ ตอนนี้นะคะ มันจะอยู่ในระดับนี้นะคะ เราเราตั้งใจว่าเราจะใส่เข้าไปให้ได้ประมาณสามส่วน แล้วก็อีกหนึ่งส่วนก็จะกลายเป็นน้ำตาลนะคะ เราอาจจะเอาน้ำร้อนน้ำอุ่นนะคะ น้ำอุ่นละลายกับเอ่อ ละลายกับ น้ำตาลก่อนนะคะ หนึ่ง ประมาณนะคะ ตรงนี้แล้วแต่นะคะ บางคนก็ชอบหวานก็ใส่เยอะเนาะ แต่บางคนไม่ชอบหวานก็ใส่ใส่พอควรนะคะ แล้วก็คนๆนะคะ คนให้เข้ากัน เราจะไม่แนะนำให้เอาน้ำตาลไปเคี่ยวหรือไปต้มนะคะ เพราะว่าถ้าโดนความร้อนแล้วเนี่ย มีมีอาจารย์บางท่านนะคะ แนะนำว่าไม่ควรที่จะไปเคี่ยวจนเกิดความร้อน มันจะทำให้เกิดความเป็นคาราเมลนะคะ คาราเมลก็คือน้ำตาลทรายที่ เอ่อ ไปเหมือนเป็นน้ำเชื่อมอะค่ะ เพราะฉะนั้นมันจะทำให้ เอ่อ การเจริญเติบโตของจุลินทรีย์ไม่ดีค่ะ เนาะ เอ่อ อันนี้ อันนี้เสร็จแล้วนะคะ ตอนนี้เราทำเป็นสองแบบนะคะ แบบแรกก็คือ น้ำนะคะ อันที่สองก็คือคนที่มีลูกโกโก้น้อยๆค่ะ ถ้ามีลูกโกโก้อยากจะทำน้ำโกโก้เลย แล้วก็จะแนะนำนะคะ อันนี้ทำกินเองนะคะ ก็เลยไม่ได้ใส่แมสนะคะ คนให้มันพอละลายค่ะ ไม่ต้องละลายหมดก็ได้นะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะเติมน้ำลงไปค่ะ อืม น้ำไปประมาณสามส่วนนะคะ นี่ พูดถึงแล้วมันก็เหมือนน้ำหมักป้าเชงนะคะ ป้าเชงเนาะ น้ำหมักของป้าเชง น้ำหมักผักนะคะ เนาะ แค่นี้นะคะ เราก็จะเก็บไว้นะคะ เอ่อ อันนี้ อันนี้อีกแบบหนึ่งนะคะ อีกแบบหนึ่งก็คือสำหรับคนที่มีลูกโกโก้น้อยๆนะคะ ถ้าลูกโกโก้น้อยๆ เราจะใช้เม็ดโกโก้ใส่ลงไปเลยค่ะ เนาะ ใส่ลงไปเลย นะคะ นี่ แล้วก็ใส่ตัวนี้ไปด้วยเลยนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ยิ้มหวานค่ะ ใส่เข้าไปเลยนะคะ แล้วก็ ตัวนี้นะคะ ถ้าเราสามารถขุดได้นะคะ ตัวที่เป็นเยื่อๆนี้ก็ใส่เข้าไปได้นะคะ ตรงนี้ก็หวานๆนะคะ แอบมีความหวานความมันนะคะ แล้วก็ขุดขุดใส่ไปเลยเพราะว่ามีน้อยมันเขียง ค่ะ เราสามารถที่จะเติมเข้าไปเพิ่มอีกก็ได้นะคะ โดยเฉพาะน้ำนะคะ คือเราจะเทเราจะทิ้งไว้ประมาณสักสักสองนิ้วนะคะ สองถึงสามนิ้ว เพื่อให้มันมีช่องว่างให้หายใจนะคะเนาะ แล้วก็จะใส่เข้าไปให้ได้ระดับหนึ่ง โอเค อันนี้ใส่เข้าไปอีกก็ได้ค่ะ ถ้าไอตัวนี้มีเยอะใส่นี้ได้ค่ะ แต่ว่าวันนี้เราจะทำแยกนะคะ แค่นี้ก็ เรียบร้อยแล้วนะคะ ทีนี้เราก็จะเอาไป เราก็จะใช้ ผ้าขาวบางนะคะ ผ้าขาวบางนะคะ เอ่อ การหมักแบบนี้นะคะ เราต้องการออกซิเจนนะคะ ต้องการออกซิเจนให้ ให้ ให้เขาได้หายใจนะคะ ให้เขาได้ใช้ออกซิเจนในการเจริญเติบโตนะคะ เราไม่ เราจะไม่ใช้ขวด เอ้ย ฝาปิดทีเดียวเลยนะคะ ถ้า ถ้าเอาฝาปิดทีเดียวเลย มันจะ เอ่อ ไม่สามารถเจริญเติบโตได้นะคะ เนาะ โอเค แป๊บหนึ่ง ตอนนี้เราก็ใช้เชือกหรือไม่ก็ใช้หนังบ้อง หนังบ้องก็คือหนังยางนะคะ เอาหนังบ้องพัดรัดนะคะ แบบนี้เลยนะคะ ถ้ามีหนังบ้องก็ดีค่ะ เอาหนังบ้อง ถ้าไม่มีก็แนะนำก็ให้ใช้เชือกนะคะ เชือกอะไรก็ได้ค่ะ ที่จะผูกมัด เป็นการป้องกันไม่ให้อากาศเข้าไปนะคะ แล้วก็ เอ้ย เป็นการป้องกันไม่ให้แมลงนะคะ แมลงเข้าไปเนาะ แล้วก็ให้อากาศเข้าผ่านตรงช่องของผ้าได้นะคะ อันนี้เรียบร้อยนะคะ แล้วเราก็ เก็บไว้ค่ะ ประมาณเจ็ดวันนะคะ วันสองวันเราก็เข้ามาคุยได้ เขาบอกว่าการเลี้ยงสโคบี้ตรงนี้นะคะ เป็นการเพาะจุลินทรีย์ขึ้นมา จุลินทรีย์ก็คือสิ่งมีชีวิตชนิดหนึ่งนะคะ มันก็เหมือนคนค่ะ บางคนบอกว่าให้เรา ต้องไปทักทายหามันบ่อยๆ ต้องไปพูดคุย แล้วร้องเพลงให้มันฟัง มันจะเติบโตได้เร็วมากนะคะ เพราะฉะนั้นก็ลองเปิดเพลงนะคะ เปิดเพลงให้ให้นางฟังนะคะ นางก็จะเจริญเติบโต แล้วก็เป็นสโคบี้ที่ดีๆ เป็นจุลินทรีย์ที่สวยงาม เพื่อให้เราได้ ได้ ได้กิน ได้ดื่ม น้ำ น้ำหมักที่ดีนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวอีกอาทิตย์หนึ่งนะคะ เราจะมาดูกันนะคะ ว่าเป็นยังไง มาติดตามผลงานกันนะคะ อันนี้คือการทำน้ำหนึ่งนะคะ น้ำหนึ่งก็คือตัวตั้งต้นนะคะ เป็นตัวตั้งต้น หลังจากนั้นนะคะ พอผ่านไปเจ็ดวันนะคะ เจ็ดวันปุ๊บ มันก็มีความเปรี้ยวนะคะ แรกๆนี่จะมีความหวาน เพราะว่าเราเติมน้ำตาลเพื่อที่ให้ไปเป็นอาหารของจุลินทรีย์นะคะ เนาะ อันนี้เรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวโกโก้ดอยจะให้ดูนะคะ ไอ้ต้นตัวที่เราทำสำเร็จนะคะ ตัวนี้นะคะก็เราได้ประมาณสองอาทิตย์แล้ว ตอนนี้นะคะเราจะสังเกตได้ว่ามันมีเป็นชั้นๆขึ้นมา พอเปิดดูข้างในเนี่ยเป็นวุ้นเลยนะคะ เป็นวุ้น แล้วก็จะคอยเติม เอ่อน้ำตาลนะคะ แล้วก็เติมน้ำตัวนี้ค่ะ พอหมักรอบต่อไปเราก็อันนี้ก็เติมเข้าไปอีกไปเป็นอาหารให้มันนะคะ มันก็จะเป็นหนาหนาขึ้นมาเป็นชั้นเป็นชั้นขึ้นเนาะ แล้วพอครบเจ็ดวันปุ๊บเราสามารถเอาตัวนี้ค่ะ เป็นตัวตั้งต้นนะคะ ทำอันนี้คือน้ำสองที่เราสามารถดื่มได้เลยนะคะ เอ่อหลังจากที่เราทำประมาณสามวันมันจะมีความซ่านะคะ เอ่อในการทำตรงนี้นะคะ เราก็จะใช้เอ่อแล้วแต่ว่าเรา เราจะเราจะหมักกับอะไรค่ะ สมมุติว่าเราต้องการ กินน้ำแอปเปิลใช่ไหมคะ แล้วก็เอาแอปเปิลนะคะแอปเปิลซอยเล็กๆนะคะ แล้วก็ใส่เข้าไปประมาณสักเอ่อหนึ่งส่วนนะคะ ประมาณประมาณเนี้ยค่ะ เออสามส่วนค่ะ แล้วทีนี้ใส่น้ำตาลเข้าไปอีกนิดนึงนะคะ แล้วก็ใส่ ใส่ ใส่น้ำใส่น้ำเนี่ยค่ะ น้ำหนึ่งนะคะ เข้าไปประมาณสามสิบซีซีนะคะ หรือหนึ่งเขาเรียกว่าอะไรหนึ่งก๊อกหนึ่ง อะไรนะหนึ่งโก้งเออหนึ่งโก้งนะคะ พอใส่เข้าไปเสร็จปุ๊บเราก็เติมน้ำอุ่นนะคะ ให้ได้ระดับนะคะ หลังจากนั้นปิดฝาค่ะ ปิดฝาให้สนิท เก็บไว้ในที่อุณหภูมิห้องนะคะสามวันค่ะสามวัน ให้เราไปแช่ตู้เย็นนะคะ พอแช่ตู้เย็นเสร็จปุ๊บ เราค่อยๆเปิดออกมาค่ะ เปิดออกมาแล้วมันจะมีความซ่าขึ้นมานะคะ มันจะมีความซ่าขึ้นมาแล้วเราก็เทใส่ลงไปในน้ำแข็ง มันจะกลายเป็นเครื่องดื่มที่มีความซ่าโดยที่ไม่ต้องอัด เอ่อก๊าซก๊าซเข้าไปเหมือนน้ำอัดลมนะคะ เป็นน้ำอัดลมแบบธรรมชาติที่ใช้จุลินทรีย์เพาะ เพาะเลี้ยงขึ้นมานะคะ ซึ่งมันจะทำให้เราได้สุขภาพมากๆนะคะ มีหลายคนสงสัยว่าเราใช้น้ำตาลแล้วคนไข้เบาหวานทานได้ไหม ขออนุญาตตอบว่าการที่เราเลี้ยงจุลินทรีย์ค่ะ เราเลี้ยงจุลินทรีย์ให้เติบโตเนี่ยเขาไปกินความหวานของน้ำตาลไปแล้ว เพราะฉะนั้นน้ำตาลตัวนี้มันถูกเปลี่ยนไปแล้วนะคะ ถูกเปลี่ยนไปแล้วมันไม่ใช่น้ำตาลเอ่อกลูโคสเนาะ มันจะกลายเป็นฟรุตโตส เป็น เอ่อ เป็นน้ำตาลที่เปลี่ยนโมเลกุลให้เล็กลงแล้ว สามารถที่จะดูดซึมเข้าสู่ในร่างกายได้เร็ว ไม่ใช่เหมือนน้ำตาลทรายที่หนึ่ง หนึ่ง หนึ่ง คือหนึ่งโมเลกุลมันสามารถแตกตัวได้อีกหลายโมเลกุล แต่ตัวเนี้ยมันมันแตกตัวเป็นโมเลกุลเล็กๆแล้ว ร่างกายสามารถนำไปใช้ให้เกิดพลังงานได้ไม่เกิดการสะสมนะคะ ทำให้คนที่เป็นเบาหวานสามารถทำ ทำแล้วก็ทานเองได้นะคะ อาจจะใส่น้ำตาลน้อยลงนะคะเนาะ อันนี้นะคะเพิ่งทำวันนี้ค่ะ วันนี้เราได้ เยื่อข้างในนะคะ แล้วก็เราก็ใส่เข้าไปเนาะ เมล็ดที่มันไม่สมบูรณ์แล้วก็คัดใส่นะคะ แล้วก็ใช้ใช้สามส่วนน้ำตาลหนึ่งส่วน แล้วก็เติมน้ำเข้าไปให้ได้สิบส่วนนะคะ แล้วก็ส่วนตัวนี้เราทำมาได้หนึ่งคืน ทำวันก่อนนะคะ อันนี้เป็นวันที่วันที่สอง อันนี้วันแรกนะคะ อันนี้วันที่สอง เราจะสังเกตได้เลยว่า เออมันจะมันจะลอยชั้นห่างกันนะคะ เดี๋ยวพอสักสามวันปุ๊บเราจะกรองเอาแต่น้ำไว้นะคะ กากเราก็จะเอาไปหมักทำน้ำทำน้ำหมัก เพื่อที่จะไป ใส่เป็นปุ๋ยรดน้ำต่อไปนะคะ ส่วนน้ำตรงนี้เราก็จะหมักต่อนะคะ แล้วก็สร้างตัวสคอบี้แบบนี้ค่ะ เป็นจุลินทรีย์ให้มันเติบโตไปเรื่อยๆ แล้วเราอยากจะกิน สมมติอีกสามวันเราจะมีแขก หรือว่าอีกสามวันเราจะมีงาน หมอก็จะทำแบบนี้ค่ะ อย่างตัวนี้นะคะก็เป็นเปลือกเปลือก เปลือกเอ่อเมล็ดโกโก้นะคะที่เออ ก็เอาไปต้มก่อนค่ะ ต้มแล้วก็ปล่อยให้เย็นระดับหนึ่งเนาะ แล้วก็เอาน้ำตาลใส่ เอาน้ำน้ำร้อนใส่ แล้วก็ใส่น้ำหนึ่งตัวนี้นะคะ เข้าไปอีกหนึ่งก้งนะคะ เนาะ ไอตัวนี้ก็เช่นกัน อันนี้เป็นชาค่ะ ชาป่านะคะ ชาป่าที่เอ่อพี่น้องบนดอยเอ่อให้มานะคะ อันนี้ก็เป็นชาป่า อันนี้ก็เป็นชากุหลาบค่ะ ก็เป็นกุหลาบที่หมอเอที่โกโก้ดอยเราปลูกไว้เองนะคะ วิธีทำเหมือนกันเลยนะคะ ถ้าเราจะเปลี่ยนเป็นมะเอ่อ อันนี้ อันนี้เป็น เอ่อไม่อะไรนะ มะขามนะคะ เอ้ยไม่ใช่มะขาม ที่เปรี้ยวๆอ่ะ มะขามป้อมค่ะ มะขามป้อมนะคะ ก็เอามะขามป้อมใส่เข้าไปนะคะ เพื่อให้จะได้เป็นน้ำขามป้อมนะคะ อันนี้ก็เป็นเก๊กฮวย เราสามารถเปลี่ยนเป็นขิง เป็นกระชาย เป็นสมุนไพรแล้วแต่เราชอบนะคะ ใส่เข้าไปได้นะคะ อาจจะเป็นเอ่อเมลอน เอ่อแอปเปิลอะไรก็แล้วแต่ที่เราชอบนะคะ ซึ่งมันจะเกิดความซ่าโดยแบบธรรมชาติ เป็นเครื่องดื่มที่เราทำเองนะคะ แล้วก็ดีต่อสุขภาพมากๆเลยนะคะ ก็ถ้าใครที่มีผลไม้ที่ไม่มีราคาเนาะ ราคาตกแนะนำว่าให้ทำแบบนี้นะคะ เพิ่มมูลค่าแน่นอนค่ะ สนใจติดต่อ สนใจที่จะเรียนรู้มากกว่านี้ หรืออยากจะทำอยากจะชิม ก็ติดต่อโกโก้ดอยมาได้นะคะ ที่ ศูนย์หกหนึ่ง สามศูนย์สี่ เก้าสามเก้าเก้า นะคะค่ะสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณนะคะ อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ตับไอ้ subscribe เนาะก็ให้กำลังใจกับโกโก้ดอยในการทำ YouTube ที่ดีมีประโยชน์กับเราคนที่สนใจในเรื่องของการแปรรูปเพิ่มมูลค่าโกโก้นะคะ ที่นี่ก็ศูนย์อยู่ที่อำเภอดอยสะเก็ดจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ ต้องขอขอบคุณนะคะ